สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงครับ สำหรับ EP นี้นะครับเช้านี้เป็น คลิปเช้าประจำวันที่ 17 นะครับวันที่ 17 เดือน เมษายน 2567 ครับผมมีสินค้า มือสองนะครับมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับทุกๆเช้าทุกๆวันนะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะอัปเดตสินค้านะครับมีอยู่เข้ามาอยู่หลายรายการนะครับสำหรับเซตนี้นะครับคลิปนี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาสินค้ามือสองนะครับสภาพเยี่ยมนะครับสภาพใหม่ๆก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 095-224-6497 และก็ 087-421-7464 นะครับฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาสินค้ามือสองสภาพสวยๆนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของพิกัดนะครับสถานที่ตั้งอยู่บ้าน ม่วงนะครับบ้านม่วงตำบลม่วงนา อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวแรกเลยนะครับจะเป็นในส่วนของ Power Amp Vatec นะครับตัวนี้เป็นก็ถือว่า เป็น Power Amp ยอดนิยมนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Vatec 2004 RMS นะครับสภาพสวยๆนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับสำหรับตัวสติกเกอร์ warning นะครับอยู่ครบนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหา power amp หม้อแปลงนะครับไม่ว่าจะเอาไปขับเบสนะครับข้างละ2ได้นะครับสำหรับ 2004 RMS นะครับหรือว่าท่านจะเอาไปขับเสียงกลางนะครับเอาไว้เสริมทับในส่วนของวงของท่านก็แวะเข้ามาชมได้นะครับสภาพสวยงามนะครับในส่วนของ Vatec 2004 RMS นะครับตัวนี้ท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ใช้งานปกติครับบอดี้ด้านนอกสวยงามนะครับ2ฟิวนะครับตัวนี้เป็นรุ่น2ฟิวหน้าใหม่นะครับ Vatec ก็ถือว่าเป็นแอมบริษัทนะครับรุ่นหนึ่งนะครับที่พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงของเรา นิยมใช้อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ Vatec นะครับผม2004 RMS นะครับตัวนี้ในราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ13,000 บาท 3,000 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับถัดมานะครับจะเป็นตัวแรงอีกตัวหนึ่งนะครับ switching นะครับ First Amp Pro นะครับตัวนี้เป็นตัว FB9D นะครับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าสนใจสอบถามเข้ามาได้ตัวนี้ใหม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อมือหนึ่งจากผมไปนะครับรับประกันได้นะครับเป็นสินค้า สวยๆนะครับซื้อไปได้ประมาณ เดือน 2 เดือนนะครับ สำหรับตัว FB9D ใหม่กิ๊กนะครับตัวนี้สภาพ 99% เลยนะครับตัวนี้จัดไปนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับ 22,500 บาทพร้อม rack นะครับท่านไหนที่ rack ก็มีมาให้นะครับตัวนี้ rack First Amp Pro ตรงรุ่นนะครับ Cross แอมโปตรงรุ่นนะครับสำหรับ FB 9D นะครับ 22,500 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสภาพสวยๆนะครับไม่มีรอยตำหนิเลยนะครับอยู่ใน rack ตลอดเวลาซื้อมือหนึ่งจากร้านไปนะครับสำหรับเซตนี้นะครับในส่วนของชุด FA ตัวนี้นะครับซื้อมือหนึ่งจากร้านไปนะครับรับประกันได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม 22,500 บาทสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับถัดมานะครับตัวที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของแอมป์ประกอบนะครับตัวนี้ไส้ในแน่นๆเลยนะครับท่านไหนสนใจเอาไว้ขับเสียงกลางขับมอนิเตอร์สุดยอดนะครับสำหรับตัวนี้ใช้งานปกติเหมือนกันนะครับไฟจะเป็นไฟเฉียงนะครับตัวนี้ไฟเฉียงสีน้ำเงินสวยมากนะครับ ในส่วนของแอมป์ประกอบนะครับ FX ขีดซีรีส์นะครับตัวนี้ แอมป์ประกอบใช้งานปกตินะครับ ขับปลาลูกใหญ่ๆนะครับ6ลูกนะครับผม สำหรับตัวนี้ท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับพัดลมอยู่ตรงกลางนะครับตอนนี้ สวยงามมากนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับ 6,500 บาทนะครับท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของชุดเครื่องปรุงนะครับชุดเครื่องปรุงก็จะเป็นในส่วนของ mix Alto นะครับสำหรับตัวนี้เป็น Alto Light 1604นะครับก็ถือว่าเป็น mix ยอดนิยมนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ 8,500 บาทนะครับสำหรับ mix Alto นะครับพร้อมเอฟเฟกต์หวานๆนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์ Alesis เอฟเฟกต์แท้เลยนะครับสำหรับ Alto ชุดนี้นะครับ Alto Light 1604นะครับเป็นซีรีส์เขานะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับ 8,500 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นปลั๊กนะครับตัวนี้ปลั๊กเป็นของ NPE นะครับพร้อม หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับปลั๊กตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับสำหรับปลั๊กติด rack นะครับท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของไมลอยนะครับไมลอยโปรยูโรเทคนะครับต้องหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเสียงสุดยอดนะครับสำหรับ โปรยูโรเทคนะครับไมลอยใช้งานปกตินะครับพร้อมลูกไมค์ครบนะครับตัวนี้ไม่มีกล่องมานะครับลูกค้าใส่ rack มานะครับสำหรับตัวโปรยูโรเทค เป็นต้องหนึ่งนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ไมลอยตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทสภาพใหม่ๆนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของทาดานะครับ cross 2ทางนะครับตัวนี้ cross 2ทางก็อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับสำหรับ cross 2ทางเป็นตัว222 223 XL นะครับ 1,000 บาทนะครับถัดมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของEQ นะครับ EQ มา NPE 1,500 บาทนะครับเป็นตัว VQ 231นะครับ VQ 231นะครับ EQ สไลด์ 2 ชั้นนะครับตัวนี้เป็นสไลด์สั้น2ชั้นนะครับ 1,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดอกลำโพงนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าซื้อจากร้านไปมือหนึ่งเหมือนกันนะครับเดิมทุกดอกนะครับสภาพ 99% ทุกดอกนะครับทำนะครับผมตัวนี้เป็นทำ 1,200 วัตต์โครงหล่อนะครับของแบรนด์อบอ้อมนะครับยี่ห้อทำนะครับ 1,200 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้หน้าเดิมๆสวยๆเลยนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ดอกละ 2,000 บาทนะครับสำหรับดอกทำนะครับดอกละ 2,000 บาทสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับผมตัวนี้มีเข้ามาอยู่ประมาณ 2 4 6 8 ใบนะครับ8 ดอกนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ NPE นะครับ NPE ดอกละ 1,000 บาทนะครับตัวนี้NPE สภาพใหม่เหมือนกันนะครับเดิมๆนะครับ NPE สวยๆนะครับ ตัวนี้ NPE เป็นตัว แม่เหล็ก เวอร์ไลนะครับ ตัว 400 วัตต์นะครับตัวนี้มือหนึ่งเราขายอยู่ที่ 11,450 บาทนะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งเลยนะครับจัดไป 1,000 บาทนะครับต่อดอกไม่รวมส่งนะครับตัวนี้สำหรับ NPE โค้งรอนะครับเสียง mid high สุดยอดนะครับดอกราคาถูกๆนะครับแต่คุณภาพนี้สูงนะครับสำหรับตัว ดอก 12 นิ้ว NPE ท่านไหนที่ยังมองหาดอกเดิมๆสวยๆ 400 วัตต์นะครับตัวนี้เลยนะครับสำหรับโครงหล่อนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ PR นะครับ PR เป็นโครงปั๊มนะครับ PR โครงปั๊มตัวนี้ 600 วัตต์นะครับ ค่าสูงสุดนะครับตัวนี้ 600 วัตต์ ตัวนี้ดอกละ 1,200 บาทนะครับดอกละ 1,200 บาทนะครับดอกสีเหลืองมีอยู่ 2 ดอกนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของแหลมจรวดนะครับแหลมจรวดตัวนี้ ท่านไหนที่ยังมองหาแหลม จรวด NPE นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้มีอยู่2 4 ตัวนะครับ สำหรับตอง 8 NPE นะครับ350 บาทนะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นของ PA ตอง 8 นะครับตัวนี้เดิมๆเหมือนกันนะครับไว้แท้นะครับ มีอยู่ 2 ดอกนะครับสำหรับตัว PA นะครับตอง 8 PA ตัวนี้ดอกละ 450 บาทนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับแล้วก็จะเป็น network นะครับ network ตัวละ 200 นะครับเป็น 108 ของ NPE เหมือนกันนะครับ network แหลมนะครับตัวนี้ ตัวละ 200 นะครับ พร้อมสายนะครับพบสำหรับสาย ต่อจาก network นะครับไปหาตู้หรือว่า tweeter นะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับแล้วก็จะเป็นสายลำโพงนะครับสายลำโพงก็จะมีหลายขนาดนะครับสำหรับสายลำโพงไม่ว่าจะเป็นตัวสีไส้นะครับนั่นสีไส้ยาวประมาณ น่าจะประมาณ20 เมตรได้นะครับอันนี้ม้วนละ400นะครับท่านไหนสนใจหา มองหา สายพ่วงนะครับสายลำโพงนะครับพอไป ม้วนละ400ทุกตัวนะครับแล้วก็เป็นตัว 2.5 นะครับตัวนี้เส้นใหญ่หน่อยนะครับ 2.5 ตัวนี้สีไส้นะครับ ยาวนะครับอาจจะประมาณ20 เมตรนะครับตัวนี้20 เมตรได้ท่านไหนสนใจสาย ลำโพงนะครับสวยๆนะครับ มือสอง ม้วนละ400 บาทนะครับม้วนละ400 บาทนะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นสาย พ่วงนะครับตัวนี้สายพ่วงแล้วก็จะเป็นสายสัญญาณนะครับจัดไป2ม้วนนี้ 1,000 บาทนะครับจบนะครับ 1,000 บาทนะครับอันนี้คุ้มแล้วนะครับตัวนี้คุ้มมากเป็นหัวปนนะครับหัว มิซึมิก็มีนะครับผมเอาให้เป็นลีดนะครับ มาสายสัญญาณ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของตู้นะครับเป็นตู้ อิดนะครับที่ใส่ดอกมานะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาตู้เทอร์โบ ของช่างอิด101นะครับ สภาพใหม่ๆนะครับตัวนี้ สภาพใหม่ๆนะครับเป็นตัวรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ก็จะมีโลโก้ V2 นะครับใบละ 2,000 บาทนะครับของช่างอิด101นะครับผมตัวนี้ ขนาด น่าจะ80นะครับตัวนี้สูง80ลึก80นะครับความกว้างไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ผม ไม่ได้วัดมานะครับสำหรับความกว้างนะครับ ใบละ 2,000 บาทนะครับสภาพสวยนะครับตะแกรงฉีกนะครับตะแกรงฉีกขอบเหล็ก เต็มใบนะครับขอบเหล็กเต็มใบใส่ดอกด้านบนนะครับสำหรับตู้ช่างอิดนะครับท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวรุ่นใหม่นะครับดูหน้าตัดเขานะครับหน้าตัดเขาก็จะเป็นอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัว V2 นะครับ Eco V2 นะครับ น่าจะคนละเซตนะครับตัวนี้ คนละเซต ที่คนละเซตนะครับผลิตมาคนละเซตตัว V2 นะครับตัว V2 มีอยู่4ใบนะครับก็จะมี1 2 3นะครับแล้วก็4นะครับอย่างละ4ครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับตู้เทอร์โบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งในส่วนของราคาอีกครั้งนะครับเทอร์โบช่างอิดนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับหูจับนะครับจะเป็นลักษณะซ้อไม้นะครับแล้วก็จะสลักในส่วนของ อ๋อน่าจะเป็นโบวี่นะครับขออภัยนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นสูตรโบวี่นะครับโบวี่ Mark II นะครับ ตัวนี้จะเป็นโบวี่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นเทอร์โบ นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับในส่วนของแจ้งในส่วนของสูตรนะครับดูลักษณะ ด้านข้างนะครับเขาสลักโบวี่มานะครับ นี่นะครับ โบวี่ Mark II นะครับ ใส่ดอกด้านบนนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับใบละ 2,000 บาทนะครับสำหรับตู้โบวี่นะครับของ ทางช่างอิด101นะครับ น่าจะสูตรโบวี่นะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ สินค้าอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ พอมีให้ท่านได้เลือกนะครับสำหรับสินค้า มือหนึ่งมือสองนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ mix แคปล่านะครับ สายลิงก์ลำโพงนะครับ สาย multi-core สีไส้ก็มีนะครับเราเตรียมไว้ให้ท่านได้เลือก ครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งในส่วนของราคาอีกครั้งนะครับเผื่อท่านไหนที่ ตามไม่ทันนะครับในส่วนของราคา power amp นะครับ 2004 RMS นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ FA 9D นะครับตัวนี้ตัวละ 22,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นแอมประกอบนะครับ 6,500 บาทนะครับแอมประกอบนะครับ Mix Alto นะครับ 8,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไลท์1604นะครับผมแล้วก็จะเป็นปลั๊กนะครับ 1,100 บาทนะครับปลั๊ก NPE นะครับไม้ลอยนะครับดองหนึ่งของ Pro Eurotech นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับคอร์ส2ทางนะครับของทาดานะครับ223 XL นะครับตัวนี้ 1,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นของ My NPE EQ นะครับ My NPE เป็นซีรีส์ VQ 231นะครับสไลด์2ชั้นนะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ดอกค้ำนะครับดอกค้ำดอกละ 2,000 บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับแล้วก็จะเป็นดอก NPE 12 นิ้วนะครับสภาพสวยๆ400 วัตต์นะครับตัวนี้ดอกละ 1,000 บาทนะครับดอกPR โครงปั๊มนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ดอกละ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท แล้วก็จะเป็น แหลมจรวดนะครับของ NPE 350 บาทต่อตัวนะครับตอง8นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ แหลมจรวดของ PA นะครับมีอยู่2ตัว ตัวละ450 บาทนะครับตอนนี้ Network นะครับ108ของ NPE นะครับตัวละ200 บาทพร้อมสายนะครับแล้วก็จะเป็นสายลำโพงนะครับมีอยู่6กล่องนะครับ6ชุดนะครับ ชุดละ400 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นสาย พ่วงนะครับบวกสายสัญญาณนะครับตัวนี้ เซตนี้ รวมกันนะครับ 1,000 บาทนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปช่วง เช้าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งอ๋อผมลืมแจ้งในส่วนของ ตู้แขวนนะครับผมลืม รีวิวในส่วนของตู้แขวนไปนะครับใบละ 1,200 บาทนะครับสำหรับตู้แขวนมีอยู่6ใบนะครับ มี6ชุดนะครับ6ใบท่านไหนสนใจนะครับใบละ 1,200 บาทนะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตู้1x1นะครับ12 นิ้วนะครับพร้อมเฟรมเลยนะครับตัวนี้ใบละ 1,200 บาทไม่รวมจัดส่งนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นตู้ แบรนด์ร้านตู้ของช่างน็อตนะครับตู้ปากโหลด 2x2 นะครับก็ ชื่นชอบตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ